วันนี้นะครับผมจะมาทดลองซองซองเย็บนะครับซองเย็บอ่าที่ ใช้เย็บอ่า ปลายขาได้นะครับนี่มันนะเวลาเราดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับ เวลาเราเย็บไปแล้วเราดึงออกมาวิธีทำก็ เอาแผ่นอลูมิเนียมนะครับมาพับเวลามันชนมันก็จะมาชนตะปูที่เราตอกไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาชน ชน ให้มันแข็งเวลาเราเย็บไปนะครับ เหมือนกับ เย็บเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่เย็บประมาณนี้มันก็จะเท่ากันนะครับ การทดลองเย็บปลายขากางเกงนะครับก็จะขึ้นเฟสนะครับนี่ ก็จะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับใกล้เคียงกันนะครับ จะห่อม้วนเข้าไปนะครับใกล้เคียงกันแล้วก็จะขึ้นเป็นเฟสเหมือนกับ ซองเย็บปลายขาลูกโซ่นะครับวิธีทำ น่าจะไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเย็บให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอันนี้เราเป็นการเย็บปลายขานะครับถ้าเป็นปลายขา นะครับเดี๋ยวตั้งจักรดีๆก่อน กล้องจะสั่นเกินไปนะ นี่ สมมุติว่าเราดันมาอย่างนี้เราก็เอามาใส่นะครับ เรามือจับอย่างนี้ดึง นะครับ ดึงมันก็จะเข้าเป็นรูปหรือ ท่านผู้ชมจะม้วนมาอย่างนี้ก่อนนะครับ มันได้หลายอย่างนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้นะครับนี่ นี่เราพอเราจับได้ที่แล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตรงจุดนี้นะมันมันจะตรงให้มันตรงกับเข็มนะตรงริมพับตรงนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เห็นไหม ถ้าเราเอามือมาใส่อย่างนี้เย็บไป อันนี้เอาได้หมด นี่เพิ่งจะเย็บเหมือนกันนะครับก็ยังไม่คล่องนะครับเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่เพิ่งจะคิดขึ้นมาได้นะครับ ว่าเราจะทำวิธีถอดยังไงถ้าเราเอาไปเย็บปลายขาของกางเกงนะครับ นี่ การที่ ม้วนเข้ามานะครับ อันนี้ก็ยังจะพัฒนาต่อนะครับอันนี้คร่าวๆแต่มันก็ทำงานได้จริงแล้วนะครับ นี่เราพับหัวอย่างนี้นะครับ พับหัวปักไว้สักหน่อยแล้วก็เลื่อนตัวนี้เข้าไป วิธีนะครับวิธีพับผ้าเราก็ต้องดึงผ้าให้มัน ประมาณสักช่วงระยะนี้นะครับก็ให้มัน เห็นไหม จะขึ้นไม่แตกนะครับมัน เดี๋ยวเรามาเจาะดูว่ามันจะกินเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับ ว่ามันพับผ้าพับผ้าให้เราไปลึกขนาดไหนนะครับ ตัดตรงนี้เลยก็ได้ นี่นะครับก็จะพับผ้าเข้ามาประมาณนี้นะครับ นะ น่าจะไม่แตกนะครับนะ นี่ เดี๋ยวจะลอง เย็บอีกสักหนึ่งสองสามตัวแล้วก็จะ บอกวิธีทำให้ท่านผู้ชมเอาไปทำใช้กันนะครับ สำหรับท่านที่ เย็บ อ่า บางคนไปตัดไปพับอาจจะทำได้ดีกว่าผมด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ผมแบบว่าผมไปเห็นเขาเย็บกางเกงอ่ายีน แล้วของเขามันแบบว่า มันตีนผีเขามันถอดถอดเวลาเย็บใกล้จะสุดแล้วเขาเขาเขาจะถอดออกมาได้นะครับแล้วก็นี่นะครับดูมือนะครับดูมือที่จริงเย็บมืออย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็ม้วนนะครับ นี่ มันอยู่การที่เราจับระยะผ้านะ การที่เราจับระยะผ้า ว่า มันจะม้วนเข้าไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นผ้าลาย ลายขวางนะครับ อันนี้เอาไปทำเย็บปลายขาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำพับอ่า กล้องจะสั่นสักหน่อยนะครับ พับ นี่ เห็นไหมเราไม่ต้องไปซื้อนะครับแผ่นพวกอลูมิเนียมนี่มันก็ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อนะครับแต่ของผมมันมีอยู่แล้ว เร็วไหมครับนี่ นี่เราเย็บไม่เร็วก็ได้นี่ ประมาณทำแค่ครั้งอันเย็บตัวอย่างวันนี้ ผมจะเย็บปลายขาตัวหนึ่งให้ดูนะครับปลายขากางเกงนะครับแล้วก็ผมก็จะ อ่า ไปบอกวิธีทำท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมลองไปทดลองแล้วก็ทำแนะนำนะครับเผื่อใครทำได้ดีกว่าผมก็ส่ง มาให้ผมดูได้นะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับอันนี้ผมจะทดลองนะครับอันนี้สมมุติว่าเป็น ปลายขานะครับจริงๆเลยนะครับไม่ได้สมมุตินะครับตรงนี้ ต้องเอามุมกว้างหน่อยนะครับนี่ เป็นปลายขากางเกงนะครับนี่ เราต้องเริ่มจากขาในนะครับกางเกงเราก็เริ่มจากขาในเราดันมาอย่างนี้นะครับพอดีมันจะทำยากสักหน่อยมันที่ กล้องมันขวางมือเราอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อืม ใส่เข้าไป นะครับ ท่านผู้ชมก็นะครับท่านผู้ชมก็ยัดเข้ามานะครับยัดเข้ามาแล้วก็มาจัดระเบียบตรงนี้ก่อนนะครับตรงที่ตะเข็บนะครับประมาณนี้นะครับ อาจจะ เพราะว่าอันนี้ปลายขามันทำปลายขาเล็กนะครับไม่ได้ทำปลายขาใหญ่นะครับ นี่ อันนี้คือ ยังไม่คล่องเหมือนกันนะครับก็เพิ่งทดลองคิดค้นมาอ่าขึ้นขึ้นมาได้นะครับ พอดีมันเกะเกะกะตากล้องหน่อยอาจจะ ช้านะครับนี่นะครับ ทำ มันก็จะเป็นเย็บปลายขาที่มันเท่ากันนะครับ อาจจะโดนกล้องหน่อยกล้องมันอยู่กับชั้นชิดกับการทำงานนะครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะว่ากล้องสั่น ถ้ามาถึงตรงที่ตะเข็บตรงนี้เราก็นะครับ ใช้มือม้วนเข้ามาช่วยเขาสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับถ้าเราทำได้เก่งได้คล่องแล้วเราสามารถไปหาแผ่นที่สแตนเลสนะครับมาพับนะครับเพื่อที่จะให้ ชิ้นงานมันแข็งนะครับพอดีตอนนี้มันเป็นแผ่นทดลองนะครับของผมนะครับก็ นี่ขึ้นตะเข็บได้นะครับนี่ตะเข็บขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ พอพอใกล้จะจบเราก็นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะจบเห็นไหม พอใกล้ใกล้ใกล้จะจบเหลืออยู่ประมาณนี้ เราต้องเหลือช่องระยะให้เขาออกนะครับ ถ้าประมาณสักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ นะครับวิธีเอาออกนะครับแล้วก็ เปิดผ้าตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่ครับวิธีออกปั๊บเขาก็จะเอาออกเอาออกมามันก็จะมาอยู่ทางนี้นะครับ เห็นไหมเอาออกมามันก็จะหมุนปั๊บมาทางนี้ แล้วท่านผู้ชมก็ เอามือ นะครับ เย็บต่อนะครับก็เอามือกดมาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการทดลองเย็บปลายขานะครับ เนี่ย เราอย่าย้ำนะครับเผื่อบางทีมันห่อยังไม่ดีเราก็จะได้เลาะมันมาอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้มันจะทำให้งานเราแบบ เท่ากันใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับก็เย็บมาอันนี้ผมมันเกะกะกล้องอยู่นะครับมันก็เลยเหมือนทำช้านะครับที่จริงอ่ะ ทำได้เร็วกว่านี้นะครับเพราะทดลองมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็นะครับนี่ก็ เท่ากันประมาณนี้นะครับนี่นะ ตรงตะเข็บก็ขึ้นมานะครับได้ประมาณนี้นะครับ ตรงข้างนอกก็จะเป็นขึ้นเฟสนะครับเท่ากันใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมนี่ เอาสังกะสีมานะครับอาจจะตัดเล็กกว่าผมก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นทดลองครั้งแรกนะครับ ผมก็ม้วนมานะครับ ม้วนมาประมาณนี้นะครับเราก็ พยายามใช้ตะไบ ถ้าไม่มีตะไบก็ใช้กระดาษทรายอย่าอย่าให้มันคมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดผ้านะครับ เราก็ม้วนมานะครับ พอม้วนมาเราจะเอาด้านในนะครับผ้าที่พับเข้าไปข้างในประมาณเท่าไหร่หนึ่งสี่ ประมาณนี้แล้วเราก็ดึงมา ดึงมาปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้ชัดไหม เนี่ยพอดีท่านผู้ชมก็เอามา เจาะรูนะครับเจาะรูนี้เจาะรูแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เอามาวางลงตรงนี้นะครับเอามาวางลงแล้วก็จัดระเบียบก่อนนะครับนี่ เอามาวางลงตรงนี้ผมอันนี้อันแรกผมทำพอดีอันที่สองผมก็ ให้มันตรงกับเข็มนะครับแล้วก็หา ตะปูมาตอกลงไปนะครับเพื่อที่จะขันตะปูเกลียวนะครับตอกลงไปนะครับตอกลงไปนะครับเหมือนเราจะบล็อกมันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูอันที่เสร็จอันที่เสร็จผมก็ตอกลงไปผมจับศูนย์ได้แล้วว่ามันตรงประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็พับริมตรงนี้เข้ามานะครับเพื่อที่มันจะแข็งนะครับถ้าเราพับมาอย่างนี้เวลามันไปชนกับตะปูนี่มันจะแข็ง มันจะทำให้แบบว่ามันดันนี่มันไม่ไปเห็นไหมขนาดอ่าอลูมิเนียมมันอ่อนพอเราพับตรงนี้เขาขึ้นมา มันจะเริ่มแข็งแล้วมันก็จะโยกออกไปได้โยกออกไปได้เวลาเราจะเย็บ ช่วงจบสุดท้ายของปลายขานะครับ นะ ง่ายไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะลองเย็บให้ท่านผู้ชมดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับเย็บเป็นผ้าที่เป็นลาย เหมือนกับเราจะเย็บเป็น ปากกระเป๋าประมาณนี้นะครับ ลอง เนี่ย เราต้องหาเครื่องมือพัฒนาขึ้นมาทำงานให้มันได้เร็วกว่าเดิมนะครับ เหมือนกับเรา มันจะได้งาน แบบว่า เวลาทำงานคนเดียวอย่างนี้นะครับนี่เราก็จับอย่างนี้นะ นะจับให้มันผ้ามันเกินมาประมาณนี้ นี่นะปื๊ด เดี๋ยวตัดมาให้ดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะม้วนเข้ามาประมาณนี้ ท่านผู้ชมลองไปหาวิธีทำได้เร็วกว่าผมแล้วก็เอามาโชว์ให้ผมดูหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ไกด์แนวทางอ่าให้ท่านผู้ชม ลองเอาไปทำเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อ แบบว่าไปซื้อ เครื่องมือสามสี่ร้อยอย่างนี้แต่เราสามารถทำเองได้การยึดก็ใช้แค่ตรงนี้นะครับตะปูเกลียวหมุนหมุนลงไปเวลานั้นเราก็ถอดออกได้ตรงนี้เป็นรูมันก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสาระแบบว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ก็ ลองเอาไปดัดแปลงทำกันเองนะครับท่านผู้ชมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ซ่อมจักรนะครับ YouTube ลาไปก่อน